เนี่ยเราฝึกของเราเราดูของเราไปเรื่อย
อันนี้นะ
ในสุดจิตมันมีปัญญามันรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ
เป็นไส้เหมือนเครื่องที่ทำไปแล้วนะ ก็เริ่มมาเดี๋ยวไส้นี้นะที่ใช้พุทเป็น GDK
เมื่อมันรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางอีกชนิดหนึ่ง
นะต้องป้อนเสียงก่อนถึงจะได้
มันจะกลางด้วยปัญญา
ความถี่คาเกตมา
กลางเพราะว่าจิตฉลาดจิตรู้ความจริงแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับ
ตอนนี้เอาพุทพังหนึ่งตัวนะ เราจะต้องเปลี่ยนโละทั้งหมดทั้งสองฝั่ง
เมื่อมันรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแล้วดับเนี่ยความยินดียินร้ายจะไม่เกิด
นะ แกนเนี่ย เปลี่ยนออกไปได้เลยนะงอกแงกงอกแงกหมดแล้วนะครับเปิดสภาพแล้วก็
ความนี้ไม่เกิดเลยนะไม่ใช่ว่าเกิดแล้วมีสติไปรู้แล้วมันดับ
แนะนำอย่าเอากาวไปหยอดเพราะถอดออกมันก็ยากไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยนะฮะพวกนี้
แต่ว่าพอมีปัญญารู้ความจริงแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับสุขทุกข์ดีชั่วเกิดแล้วก็ดับ
นะ แต่หยอดมาแล้วไม่เป็นไรมีหน้าที่ซ่อมก็ซ่อมไปตามหลักการนะ
ความยินดียินร้ายไม่เกิด มันก็จะเป็นอัตโน จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญา
แผงได้
เมื่อมีความยินดี
ถ้า เปลี่ยนได้ก็จะดีอันนี้ดูตาม งบเพราะลูกค้าสั่งประหยัดงบมานะเราทำตามประหยัดงบ
ถ้าจิตเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานี้แล้วนะจิตก็ไม่กระเพื่อม
นะ เดี๋ยวก็ไปถอด
ไม่สั่น
แกนเปลี่ยนทิ้งก่อนถอดเฟส
จิตจะไม่สั่น
ทิ้งให้หมดทั้งก่อนนะ
ถ้าบุญบารมีของเราในขณะนั้น
แกนในพันเตรียมไม่ได้เลย
แล้ว
นะ
จิตจะรวมตัวนะ
ฮะ ถอดไปแล้ว
เข้าอัปปนาสมาธิ
ค่อยๆถอดดีๆนะครับอย่าระเบิดปิ้น
ทำไมมันเข้า เพราะว่ามันทิ้งภพอยากก่อน
นะครับ เดี๋ยวจะไปถอดก่อนแล้วถอดเฟสออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูรูปคลื่นกันก่อนแล้วใส่กงใส่แกน
มันทิ้งภพที่อยาก คือกามภพ ภพที่จิตแส่สายไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส
มาเลยนะ ท่อนที่ใส่แกนก็จะไม่ให้ได้ดูเนาะมาดูตอนหลังกันเลย
บางทีมันรู้สึกว่า สิ่ง
เพราะว่าแค่บัดกีออกก็ใส่ของใหม่ลงไปนะครับ
จิตไม่อยู่จิตก็รวมไปที่จิตมันเกิด
เดี๋ยวมาดูต่อสักครู่นะครับตรงเฟสผมจะถอดออกไปเลย
แล้วความยินดี ความอยาก
เดี๋ยวมาดูท่อนแรงไฟ เพราะว่าก็
จิตจะสงสัย
แผ่นที่แล้วก็พักกันไปดูกันหมดแล้วนะ
ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7
อะไร เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกเที่ยวนึง หลังจากที่ถอดไปแล้วนะแกนถอดออกยากมากนะฮะต้องค่อยๆเพราะว่าหยอดกาวมาอะไรมานะฮะ ปิ้นพยายามไม่ให้เสียหายเดี๋ยวเราจะต้อง เอาของใหม่ใส่ลงไปที่เราพันมานะใส่ให้ครบ แล้วค่อยบัดกีแล้วค่อยไปดูอย่างอื่นที่หลังนะฮะ
อย่าไปตั้งที่มือที่เท้าที่ท้อง
คาเกตพวกนี้ ดูดออกให้เรียบร้อยพวกคาเกตพวกขาอะไรเท่าไรนะองค์หาในวัดให้ครบให้พร้อม
อยู่ที่ความรู้สึก ตัว
ลายปิ้นเช็คทุกจุดทุกอันให้เรียบร้อยนะฮะ
ตัวกับเอาจิตไปตั้ง
ค่อยไปทีละท่อนละท่อนนะครับ สักครู่มาดูกันต่อ
เคย
เดี๋ยวผมไปใส่เจ้าแกนนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ใส่แกนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา เอาไฟไป ใส่เครื่องแล้วก็ วัดแรงไฟชุดใหญ่ไฟชุดย่อยนะครับแล้วก็มาดู แผงได้บกพร่องอยู่หรือเปล่านะ สักแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำการต่อไฟก่อนนะเดี๋ยวมาดูต่อ
3 เดือน แล้วสังเกตตอนที่จิตใจเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นผู้ออกไป
ตัวนี้ ผมปิดไฟไปแล้วเดี๋ยวลองออนเครื่องดูปุ๊บ
ของจิต
ไฟติดเนี่ยเอาไฟโปรเทคอยู่นะ
มายาของกิเลสนะซับซ้อนลึกซึ้งมาก
ฮะ เพราะว่าไฟเฟย
มีหลายชั้นหลายซ้อน
ยังไม่สั่นไม่อะไร นะ เดี๋ยวจะมีควันออกตรงนี้เห็นไหม
ให้ฟัง
ฮะ เพราะว่า
ฐานจิตรวมลงไปเป็นสมาธิ
มันช็อตอยู่ ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะงานเข้าไปซะใหญ่นะฮะ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิ
อันนี้สำหรับคนที่เริ่มซ่อมอะไรก็รู้แล้วมันช็อตมาแล้วเนี่ยก็พยายามวัดหาวัดดูนะ ถ้าไม่รู้จริงก็ในเนี้ยมันมีไม่ถึงหมื่นตัวหรอกอะไรอ่ะวัดมันทุกตัวครับเดี๋ยวมันต้องเจอ นะครับมันจะเป็นไปได้ ถ้ามาถามว่าตัวไหนเสียก็ บอกตรงๆผมก็ยังไม่รู้ตัวนี้แต่เราจะพบได้เจอได้ก็คือ เราต้องใช้ มิเตอร์ครับวัดสารกึ่งตัวนำนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็ไอตัวพวกนี้ในคลิปผมก็สอนไว้หมดแล้วตั้งแต่ปี 2011 นะฮะ คิดวิเคราะห์ก่อนถามก่อนอะไรนะฮะมันจะเป็นไปได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมไปทำการตรวจหาก่อนนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพวกทรานซิสเตอร์พวก R LC ก็แค่นี้เองวัดได้ก็ซ่อมได้หมดแล้วครับ สักครู่ ตัวนี้อ่อนเครื่องมาแล้วนะ
ท่านอาจารย์พระมหาบัว
เดี๋ยวลองวัดขาเกตดู นะ
ไปหาท่าน
เห็นไหมว่าลูกคลื่นออกมาแล้วนะ
ไอ้ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว
ที่ขาเกต ทุกขานะเห็นไหม
ท่านบอกให้
นะ
เราสงสัย
ทิ่มไปเหมือนเดิมนะฮะ
ทำไมสงสัยเพราะมันขัดกับที่พระเจ้าสอนที่เราทำอยู่เนี่ย
ฝั่งนู้นก็ต้องมีนะมี
ของไม่เที่ยงทำไมเที่ยงเป็นของเป็นทุกข์ทำไมมันสุขเป็นของบังคับไม่ได้ทำไมบังคับได้ขึ้นมา
ให้มีทุกขานะ นะฮะเห็นไหม นะ
ต้องผิดยังไงดูยังไงก็ไม่
ตอนนี้ เดี๋ยวก็ให้ลองใส่เฟสไปเหมือนเดิมครับหัวท้ายหัวท้ายหัวท้ายใส่ลองไปก่อนนะฮะ
ที่ว่าดูจิตดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปต่อให้ครบทีหลังนะฮะ
เนี่ยหลวงตาสอนหลวงพ่อสอนดูจิตนะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ท่านไม่ได้
มาต่อกันนะสำหรับที่ใส่บอร์ดไปแล้วนะมันไม่ผ่านนะฮะเพราะว่า มันมีไฟรั่วออกมานิดหน่อยนิดเดียวก็ไม่ได้นะฮะก็เลยต้องรื้อมาหมดนะครับ มาดูว่ารั่วตรงไหนนะฮะ อ่อนไฟอยู่ จุดออกแกนนะซึ่งเหนือธรรมชาตินะครับพอเดิมมาเขา ด้านล่างนี่มีการ จำไม่ให้ดีเลย์ทำงานอยู่นะฮะ เครื่องก็จะเสื่อมมานานแล้วครับ จุดตรงเนี้ยที่มันออกนะฮะเนี่ยเป็นไฟเท่าแรงจ่ายเลย ตอนนี้ ก็ให้ทำการกดออกให้หมดส่วนที่มันร่วมอยู่ด้วยนะครับกดออกให้หมด นะ สองแกนนี้ไม่ออกแล้วนะฮะก็จะเหลือ อยู่ฝั่งละโวลละโวล นะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปหาต่อกันนะครับ เพราะว่าส่วนอื่นไม่มีอะไรแล้วองค์อามันเป็นไม่ได้นะแล้วก็ปิ้นนะฮะมีความชื้นมีส่วนแน่นอนเพราะว่าชอบหยอดกาวหยอดอะไรกันมานะฮะ สิ่งที่ผิดพลาดทำให้เครื่องพังเครื่องล้วนนะครับ นะหวังดีกลายเป็นประสงค์ร้าย นะฮะ จะใช้ก็ใช้ให้มันถูกต้องนะแล้วก็ เนี่ยตรงนี้มะแปลงมีการไหม้อยู่นะช็อตด้วยนะเดี๋ยวต้องพันใหม่ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาทำให้มันสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันต้อง ชื้นตรงไหนสักที่หนึ่งฮะเดี๋ยวมาหาต่อ นี่หลังจากที่เราถอด พวกตรงซีออกไปหมดแล้วนะเพราะว่า เนี่ย มัน เก่ามันสกปรกมันชื้นหมดแล้วนะแล้วก็ผสมด้วยกาว ปืนกาวอะเหลืองๆเป็นพอมันคาบมันร้อนปุ๊บมันก็ไปแทรกแล้วเนี่ยปิ้นก็ชื้นอะไรก็ชื้นไฟก็วิ่งเข้าหากันได้นะฮะ ทำให้มันมีแรงไฟระบบรีเลย์ก็ไม่ทำงานแต่ตอนแรกก็ใช้สายจำกันมาก็ติดรูปแบบกันอยู่หมดนะ ข้างล่างตรงนี้ที่จำไว้ให้ถอดออก ไอ้พวกเดิมเอาไว้ก่อนนะฮะ ออนไฟมานะฮะ รีเลย์ต่อแล้วนะฮะนั่นหมายถึงว่าเขาไม่เจอไฟออก จุดลำโพงแล้วนะฮะหนึ่งท่อน นะครับเงื่อนไขของเขา ต่อไป กราวจุดตรงนี้จะต้องไม่มีไฟนะฮะไม่มีส่วนตรงนี้จะมีอยู่เป็นร้อยเกือบร้อยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ต้องไม่ออกอยู่ นะปกติ ทั้งหมดแหละนะที่เช็คไว้ นะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้ใส่เข้าไป เราค่อยไล่ไปท่อนหน้านะ จำไว้ว่าถ้าไฟรั่วมาเนี่ย ซีเนี่ยมันจะแตกนะฮะแล้วไอซีเนี่ยก็จะพังตามไปด้วยนะฮะในที่เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ก็เกิดจากอาการพวกนี้ โปงปิ้นนะลวนนะค่อยๆทำตามหลักการไปเรื่อยๆ นะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปใส่ ตรงนี้เข้าไปก่อนนะ feedback ทั้ง4ตัวนะครับเช็คด้วยอย่าให้มันขาดนะฮะ เตรียมแรงไฟให้ครบทุกจุดนะคำว่าแรงไฟครบก็หมายถึงว่าทุกอย่างให้มันครบไอ้ที่น่าจะมีก็สมควรให้มีที่ไม่มีก็อย่าให้มันมีมานะฮะแปลความหมายเอาง่ายๆ นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวมาดูสักครู่นึง หลังจากเราใส่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็
สายฝน
เทสดูนะเดี๋ยวออนเครื่อง
แยก
โอเคลูกขึ้นออกพร้อม
เรียก อากาศหายใจ
ก็เดี๋ยวเตรียมประกอบลองเสียงได้เลยตอนนี้
ข้างนอก
ก็เป็นอัน